ย้อนฟังวินัยไกรบุตร เล่ากรรมสมัยเด็ก ชอบฆ่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ ตอนนี้ปวดตัวแทบเดินไม่ได้ ย้อนฟังวีรกรรมสมัยเด็กของเมฆวินัยไกรบุตร ในรายการเลขอวดกรรม เจ้าตัวเผย ชอบล่าสัตว์มาก เคยยิงคอกิ้งกาและงูจนหัวสะบัด ถูกพระอาจารย์ทัก ฆ่าสัตว์เยอะจนต้องเจ็บปวดทั่วร่าง หลังจากหนุ่มคงกระพันได้โพสต์คลิปบันทึกพิธีอโหสิกรรมครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปี ที่เมฆวินัยไกรบุตรได้ตามหาเจ้ากรรมนายเวรคนที่หก นั่นคือคุณนพดล เพื่อขออโหสิกรรม หลังจากป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง โดยคุณนพดลได้ขอเดินทางมายังบ้านคุณเมฆด้วยตัวเอง จากนั้นจึงได้ทำพิธีอโหสิกรรม และพิธีได้ดำเนินไปอย่างราบรื่น สำหรับเจ้ากรรมนายเวรคนที่หก มีชื่อว่านพดล ซึ่งอาจารย์ไพศาลแสนชัยได้เปิดบุพกรรม โดยชาติปางกรมีชื่อว่านายช้อย ที่คุณเมฆในชาติก่อนได้ลงทันด้วยความอคติ เนื่องจากถูกคนอื่นเสี้ยม หาว่านายช้อยเป็นคนไม่ดี ด้วยความหูเบาจึงได้ลงโทษ กักขังลงโทษนายช้อย แต่ภายหลังเมื่อพ้นโทษ คุณเมฆในชาติก่อนก็ได้ดูแลรักษานายช้อยเป็นอย่างดี วันนี้เราจึงขอพาทุกคนย้อนกลับไปฟังวินัยไกรบุตรในรายการเลขอวดกรรม เทปวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เจ้าตัวได้พูดถึงวีรกรรมในสมัยเด็ก เมื่อเร็วจิตสัมผัสได้ถามคุณเมฆว่า เคยไปทำกรรมอะไรกับสัตว์ไว้ เจ้าตัวจึงได้เล่าให้ฟังว่า คนต่างจังหวัดบ้านเราพอโตขึ้นประมาณ ห้าถึงหก ขวบ เริ่มช่วยพ่อแม่ตกปลา ตอนนั้นเหมือนตัวเองเสมือนพรานป่าคนหนึ่ง บางตัวก็ล่าเพื่อนำมารับประทาน แต่มีครั้งหนึ่งได้เจอกิ้งก่า งู ซึ่งตนเป็นคนที่กลัวสัตว์จำพวกนี้มาก ด้วยความที่ตัวเองชอบล่าสัตว์ บวกกับความแม่นยำในการใช้หนังสติ๊ก จึงมักยิงหนังสติ๊กใส่พวกมัน จนคอสัตว์เหล่านี้คอสะบัดหมุน เร็วจิตสัมผัสจึงได้ถามย้ำอีกครั้งว่า จำได้ไหมว่าฆ่าสัตว์เหล่านี้ไปกี่ตัวแล้ว เจ้าตัวจึงตอบกลับไปว่าจำไม่ได้ แต่รู้แค่ว่าฆ่าไปเยอะมาก ซึ่งในวัยเด็กตนไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เมื่อเติบโตขึ้น เมื่อครั้งหนึ่ง ตนได้ไปวัดแถวลาดพร้าวเพื่อไปทำบุญ เมื่อเจอพระอาจารย์จึงได้ทักคุณเมฆว่า คุณตอนเด็กฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปเยอะ ทั้งๆที่เจ้าตัวยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย และพระอาจารย์ก็ไม่ได้รู้จักตนเป็นการส่วนตัว อีกทั้งยังทักอีกว่า คุณฆ่าพวกเขาไว้เยอะ ตอนนี้คุณกำลังเจ็บปวดไปทั่วทั้งตัว คุณเมฆได้ยอมรับว่า ทุกวันนี้มีอาการปวดไปทั่วทั้งตัว ดังที่พระอาจารย์ทักไว้จริงๆ เป็นทุกเดือน ทุกวัน ปวดจนนอนไม่หลับ บางครั้งอาการหนักถึงขั้นเดินไม่ได้ก็มี โดยอาการปวดนั้นมักปวดตามคอ ตามหลัง ตามขา ปวดอยู่ตลอด โดยช่วงท้าย หริวจิตสัมผัสได้ให้คุณเมฆฝากถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ได้ล่วงเกินไป เจ้าตัวได้ทิ้งท้ายว่า ผมจะบอกกับสัตว์ทุกตัวด้วยใจจริงว่า จะขออโหสิกรรม ขอขมาลาโทษ จะทำสังฆทาน ทำบุญ ทำกุศลส่งไปให้